ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมนะก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งช่วงจังหวะนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับบางคนบอกว่าเราเจ็บป่วยแล้วนะ มันเป็นลักษณะแบบว่าอะไรเคยเจ็บป่วยแล้วเนี่ยไปไปพบแพทย์ก็จะมีใบนัดไงนะใบนัดให้ไปพบใหม่ไปหาใหม่ไปตรวจใหม่นะครับยังอยู่ในช่วงจังหวะของการพักฟื้นนะยังอยู่ในช่วงจังหวะของการดูแลรักษาร่างกายเนี่ยตลอดเต็มเดือนนะครับสิงหาคมเลยนะ แต่ถามว่านะครับพอดูจากดาว หลักๆนะของชาวพฤษภเองแล้วเนี่ยนะครับถามว่าถ้าเราจะเจ็บปวดจะเป็นมากมายอะไรอย่างนั้นไหมนะก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะเพราะอย่างไรเนี่ยนะครับดาวของดวงชะตาเรานะครับมีความแข็งแกร่งนะมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับจนทำให้ว่าร่างกายคงจะไม่ได้ทรุดโทรมไปจนน่ากลัวอะไรไปนะครับแต่ก็จะเป็นตัวเตือนนะในเรื่องของสุขภาพ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับภาวะของความเจ็บป่วยการพักฟื้นการดูแลเนี่ย ในดาวลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวตนของชาวพฤษภเองแต่เพียงอย่างเดียวนะแต่มีความเขาเรียกว่าเอื้อประโยชน์ในความห่วงใยอ่ะนะไปยัง บริวารของดวงชะตาเราด้วยนะนั่นแสดงว่าบางทีทำงานในที่องค์กรทำงานในบริษัทนะช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะครับบางครั้งนะบริวารของเราเนี่ยต้องการกำลังใจนะต้องการความ เห็นอกเห็นใจบ้างในบางครั้งในบางเรื่องนะครับชาวพฤษภเองจึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะอ่ากลางกลางเดือนไปก่อนนะจึงเป็นช่วงจังหวะที่ดี ที่จะเข้าไปสร้างมิตรสร้างความสัมพันธ์สร้างความผูกพันนะอย่างบางทีมีบริวารใหม่เข้ามานะเขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนักนะครับแล้วก็เติมเต็มไงให้ความรู้ฝึกทักษะอะไรให้เขานะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเห็นดาวในลักษณะแบบนี้นะว่าบริวารของเรานะครับก็จะกลับมา ช่วยเหลือนะกิจการการงานช่วยเหลือหน้าที่ต่างๆนะครับได้เต็มที่ได้เต็มกำลังก็เรียกว่าให้ใจเขาไปนะ ทีเดียวเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะต่อไปเขาก็จะให้ใจเรากลับมานะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคู่หุ้นส่วนคู่ผูกพันทำงานกันเป็นทีมทำงานกันได้ด้วยดีนะครับอยู่เรื่อยๆเลยนะเพราะนั้นเป็นช่วงจังหวะ ดาวบริวารอ่อนแรงแต่เราก็จะสามารถช่วยเหลือนะ เขาได้นะครับอย่างอย่างเป็นได้อย่างดีเลยนะนั่นถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับทีนี้ดาวใน ลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะก็หมายถึงว่าบางครั้งลูกๆหลานๆนี่แหละนะครับของชาวพฤษภเองเจ็บป่วยไงนะมันก็มีดาวของการดูแลดาวของการพักฟื้นเกิดขึ้นถูกไหมไม่จำเป็นต้องพักฟื้นสำหรับตัวเองแต่เป็นการพักฟื้นการดูแลนะครับสุขภาพของบริวารนะให้กลับมาแข็งแรงนะให้กลับมาแข็งแกร่งนะครับในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะทุกหน่อยทนหน่อยนะครับแต่เดือนนี้เนี่ยถามว่าถ้าใครมีลูกหลานบริวารที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยนะครับอ่าก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งช่วงแหละนะที่เขายังจะต้องได้รับภาวะ ในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับอาจจะต้องให้กำลังใจนะหรือว่าคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับบางครั้งเนี่ยลูกหลานเราอยู่ห่างไกลนะเรา ไม่ได้รับข่าวข่าวอะไรเขานะครับช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับโทรไปให้กำลังใจนะโทร โทรไปติดต่ออย่างเงี้ยนะครับรับรองได้ว่านะครับจะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้กับบริวารของเรานะ พอเป็นขวัญที่ดีปุ๊บนะครับมีดาวกระตุ้นอีกนะว่า ใจเขาเนี่ยนะ จะฟื้นฟูนะอยากกลับบ้านนะบางทีเนี่ยหาหนทางและหาช่องทางแล้วนะครับมาเยี่ยมเยือนเรานะคนที่เป็นพ่อแม่นะมาเยี่ยมเยือนเรากลับมาอยากจะมาตั้งรกรากนะอยากจะย้ายที่ทำงานมาอยู่ใกล้เรานะครับมาอยู่ใกล้ชิดเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความผูกพันนะครับ ในส่วนในเรื่องของการเรียนอีกเช่นเดียวกันนะบางทีลูกหลานบริวารของเราเนี่ยลงเรียนอะไรไปนะ อาจจะหรือลงสอบอะไรไปนะครับอาจจะไม่ได้ ผลสำเร็จนะอย่างที่ใจปรารถนาอย่างที่ใจต้องการนะครับจะมีลงซ่อมบ้างลงบ่อยครั้งบ้างนะอ่าก็ถือว่าอ่าเป็นช่วงจังหวะที่ต้องคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับอ่าเขาจะเครียดมากนะจะทุกข์มากนะครับจนทำให้บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยมันเสียหายได้นะดังนั้นเนี่ยนะครับพฤษภเองนะ ทั้งตัวเราเองด้วยนะครับก็ต้องแกร่งนะเติมกำลังใจให้กันและกันกับคนในครอบครัวนะกับบริวารรับรองได้ว่าจะมีเรื่องดีๆนั้นทยอยกลับเข้ามานะครับให้กับตัวเอง พอเติมใจให้กับคนอื่นแล้วนะก็ต้องมาดูในเรื่องของภาวะหน้าที่การงานต่างๆนะครับของชาวพฤษภ นะพฤษภในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะครับ หลายๆอย่างนะครับมันจะมีความตึงเครียดนะในเรื่องของการงานแบบมากๆเลยนะมากๆนะครับแต่ถามว่านะไอความตึงเครียดนะครับความหนักหน่วงแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ไหมแต่ในเดือนสิงหาคมอาจจะยังไม่ผ่านไงนะเพราะเพราะว่า ความตึงเครียดความหนักนะครับมันยังคงมีมากอยู่นะการงานเนี่ยนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ มีปัญหานะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความผูกพันนะเกิดขึ้นนะอย่างที่ไปติดต่อใครเนี่ยนะ เจรจากับใครนะครับอาจจะรู้สึกแบบหงุดหงิดได้นะมีเกณฑ์การเดินทางไปหลายๆที่นะพอไปหลายๆที่มันก็เหนื่อยไงนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเกณฑ์การเดินทางไปหลายที่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะอ่าอย่างเช่นไปติดต่อลูกค้าไปพบลูกค้านะจะเป็นช่วงจังหวะเหนื่อยหน่อยนะอ่าหนักหน่อยนะครับอ่าเจ้าก็จะมีในเรื่องของ อ่างานหนักๆเนี่ยนะครับที่จะต้อง มาให้ทำนะอย่างเช่นบางทีนายกดดันด้วยนะเดือนนี้นะนายนายนายกดดันนะเรื่องยอดของของบริษัทนะองค์กรกดดันเรื่องยอดของบริษัทนะครับก็จะหนักๆหน่อยนะอ่าแต่เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะครับบางครั้งเนี่ยนะเกิดจังหวัดไหนเนี่ย เราไปไหว้นะครับพระนะพระพระหลักๆของจังหวัดที่เราเกิดนะครับก็จะช่วยให้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ มันดีขึ้นนะเพราะได้ความสบายใจด้วยได้กลับไปเจอครอบครัวอย่างถิ่นฐานบ้านเกิดของเราเนี่ยนะ ทั้งเติมชาร์จแบตให้ตัวเองทั้งชาร์จแบตให้บุญบารมีของเราเองเนี่ยนะครับหลายๆอย่างมันก็จะมีความสุขใจนะกลับเข้ามาช่วยเหลือนะครับเขาเรียกว่า บางครั้งเนี่ยอยู่คนเดียวมันอึดอัดนะ มันต้องแบบพบปะผู้คนเจอผู้คนบ้างเช่นไปไหว้พระนะบางคนไม่มีเพื่อนไงเอาเพื่อนเป็นพระเนี่ยนะอ่าก็หมายถึงพระพุทธรูปนะไปสบายไปพูดความในใจอะไรนะครับบางทีมันก็มีความสบายใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะอย่างเช่นพบเพื่อนพบมิตรเนี่ยนะยังมีเพื่อนมิตรนะครับคอยช่วยเหลือแล้วอยู่อย่าคิดว่าอยู่คนเดียวนะอย่าคิดว่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับเพราะถือว่าเป็นช่วงจังหวะเดือนดีของการพบมิตรเดือนดีนะของการอ ขอความช่วยเหลือนะบางทีไปเจรจากับพี่น้องไปนั่งคุยกับเพื่อนมันก็เกิดความสบายใจมันมีช่องทางออกนะมีหนทางออกกลับเข้ามาให้กับชาวพฤษภทุกคนนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปนะพอเข้าสู่เดือนหน้าเนี่ยนะหลายๆอย่างนะครับอ่ามันก็จะค่อยๆทยอยปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะเพราะเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนของดวงชะตาเราดาวพระศุกร์เนี่ย อาจะมีการที่เขาเรียกว่าเดินผิดเพี้ยนไปบ้างนะช่วงท้ายๆของเดือนนะพระศุกร์เดินพักนะครับเดินพักนะ อ่าก็ต้องบอกว่ามันจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่แค่คำว่าเหนื่อยเองนะสบายๆไปนะแต่พอมันเหนื่อยแล้วนะ อ่าอย่างเช่นเดินทางติดต่อคนนู้นคนนี้เหนื่อยกันนะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวมันก็กลับร้ายกลายเป็นดีนะทยอยกลับเข้ามาให้ในเรือนชะตานะครับของชาวพฤษภนะครับก็เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะทีนี้มาดูในเรื่องของภาวะการเงินนะ ภาวะการเงินเนี่ยนะครับ ค่อนข้างติดขัดบ้างนะแต่เดือนสิงหาคมนะครับจะทยอยฟื้นขึ้นนะจะทยอยดีขึ้นนะเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จนะครับอยู่ที่นั่นนะบางทีเนี่ยเราต้องแบบโหหนักมากนะจะต้องแบบไป หาโทรบางทีทำงานอยู่ใช่ไหมโทรกลับไปหาแม่นะแม่อะไรนะขอทรัพย์หน่อยนะถามว่าช่วยไหมช่วยนะครับโทรกลับไปหาคนที่บ้านนะช่วยไหมช่วยนะโทรกลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือเดินทางไปหาคนที่ ใกล้ชิดนะครับเขาก็ช่วยเรานะเพราะนั้นเนี่ยถือเป็นเดือนดีไงมีตัวช่วยนะทั้งเรื่อง การเงินนะเดี๋ยวก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใคร ลุยงานหนักไม่สนใจโลกเลยนะลุยงานหนักไม่สนใจโลกอ่ะมันเสียแค่สุขภาพแต่ถามว่าได้เงินได้ทรัพย์ตาม สิ่งที่ต้องการไหม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับชาวพฤษภนะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดี มาดูในส่วนของ ความรักกันบ้างนะครับในส่วนของความรักเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะสบายสบายไปถ้าที่ผ่านมาเคยมีปากเสียงวาจาบางที คนรักของเรานะมีปากเสียงมีปากเสียงกับคนในบ้านนะอยู่ด้วยกันเนี่ยไปทำทำงานอะไรกลับมานะมีปากเสียงคนในบ้านเดือนนี้ดีขึ้นนะทุกอย่างดีขึ้นนะครับความรักเหมือนมาเริ่มต้นใหม่นะมีการมีการมาเริ่มต้นใหม่นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะเพราะที่ผ่านมามันก็หมดจดมาจบไปแล้วไงนะในเรื่องของความรักที่มันเสียหายนะเดือนนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามานั้นทายในเรื่องของความรักจะหวานชื่นนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปัดเป่าเพศภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีให้มีแต่ความร่มเย็นสงบสุขมีแต่ความร่ำรวยตลอด